ครับอีกหนึ่ง feature ของเราเนี่ยก็พลาดไม่ได้เหมือนกันที่ launch ออกมาใหม่สำหรับตัว
ค่ะ
new version ตัว Yuanta NAVI ของเรานะครับนั่นก็คืออะไรครับน้องพี
ค่ะ Smart Search นะคะเมนู นี้
Smart Search นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เคยเกริ่นกันไปนะครับเปรียบเสมือนเราใช้แบบ
ค่ะ
Google เลย
ใช่ใช้ Google
เวลาเรา อยากรู้
ค่ะ
ข้อมูล keyword อะไรเนี่ยพิมพ์ค้นหาเข้าไปได้
ค่ะ
ระบบมันก็จะไปควานหาในถังของบทวิเคราะห์
ค่ะ
ทั้งหมดมาให้นะครับอันนี้จะสะดวกในการหาข้อมูลมากยิ่งขึ้น
ใช่คือใช้งานง่ายเปรียบเสมือน Google อย่างที่พี่โอ๊ตบอกนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ในเมนูนี้นะคะ
ครับมาดูกันว่าวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าแรกนะครับทีนี้เราก็จะเห็นการ์ดเมนูที่ชื่อว่า
ค่ะ
Research อันนี้เข้าเหมือนกันกับที่
ค่ะ กับเมนู Research นะคะ
เมนู Research เลยนะครับขอแตะเข้าไปในการ์ดเมนูของ Research เนี่ย
ค่ะ
ด้านบนครับเราจะสังเกตเห็น
ค่ะ
ช่องที่มีคำว่า Search อยู่
แถบสีขาวนะคะ ตัวนี้คือ Smart Search ซึ่งตัวนี้จะอยู่ใน เป็นเมนูของ Research นะคะ
ใช่นะครับเราก็สามารถ Search นะครับพิมพ์ค้นหาตาม
ค่ะ
keyword ที่เราต้องการได้
ค่ะ
ทั้งตัวย่อของชื่อหุ้น
ค่ะ
หรือ ที่เกี่ยวกับ
Keyword ด้วย
keyword ที่เกี่ยวกับการลงทุนเช่นทองคำน้ำมันอะไรต่างๆใช่หรือกองทุนที่เราค้นหาก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับอาจจะยกตัวอย่างละกันเช่นหุ้น
ค่ะ คือได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะคะอันนี้ ค่ะ
มิ้นนะครับสมมติผมอยากหาข้อมูลหุ้นมิ้นเราก็พิมพ์มิ้นเข้าไป
ค่ะ พิมพ์มินได้เลยนะคะ MINT ปุ๊บก็จะขึ้นมาให้นะคะ
ใช่ระบบก็จะไป list นะครับไปควานหา
ค่ะ
keyword ที่เกี่ยวกับมิ้น ที่อยู่ในคลังของบทวิเคราะห์ของเราทั้งหมดมาให้นะครับเรียงตามลำดับวัน
ค่ะ วันที่ล่าสุดเหมือนเดิมนะคะการจัดเรียง
ใช่เนี่ยนะครับตัว Technical Port เนี่ยเราเคยมีเอามิ้นเข้าพอร์ตไปก็
ค่ะ อืม
อาจจะโชว์
ค่ะ
อยู่อันดับแรกเนี่ยนะครับมี
ค่ะ
Mint War 7มีTechnical Port ก็มีมิ้นอยู่นะครับ
บทวิเคราะห์รายตัวนะคะ
บทวิเคราะห์รายตัวเนี่ยถ้าเราเลื่อนมาเนี่ยครับวันล่าสุดอัปเดตเมื่อ วันที่ 18 เดือน 11 ปี 2020 ที่ผ่านมา
ปีที่แล้วนะคะ
เนี่ยครับเราก็
ใส่เข้าไป
แตะเข้าไปอ่าน ว่านักวิเคราะห์ของเรามองยังไงเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยว่า target price อยู่ที่เท่าไหร่มี upside เท่าไหร่แล้วก็catalyst
ค่ะ
ในการที่จะ เติบโตในเชิงของกำไรต่างๆนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ก็สามารถไปดูได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับทีนี้ ถ้าเป็น keyword อื่นๆนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเช่น วันนี้น้ำมันขึ้น เนาะเราสนใจข้อมูลที่เกี่ยวกับน้ำมันเราก็พิมพ์
เราก็หาเป็นคำ ค่ะ
keyword คำว่าน้ำมัน
ค่ะ
มันก็จะไป ค้นหาตาม keyword นั้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าไปอ่านใน Research Paper ที่มันเกี่ยวข้องได้
ค่ะ จริงๆคือพอเราค้นหามาแล้วอะค่ะจะสังเกตว่าแถบด้านล่างที่เป็นสีเทาอะค่ะมันจะมีบอกหมวดอยู่ว่าอันที่ค้นหาขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะอยู่ในหมวดไหนก็จะทำให้เราค้นหาง่ายขึ้น
อืม อืม ครับ ใช่นะครับทั้งน้ำมันทองคำอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปใช้ตัว
ค่ะ
Smart Search ตัวนี้ได้
ค่ะ
มีประโยชน์อย่างแน่นอนครับยังไงก็
ใช่ค่ะ
ลองทดลองใช้กันดู
ค่ะ
นะครับ